การแสดงความคิดเห็นการได้พูดนะคะมันเป็นสิ่งที่ดีดิฉันสนับสนุนค่ะแต่คุณมีสิทธิ์คิดในมุมของคุณเพราะว่าต่างคนต่างการศึกษาต่างประสบการณ์ต่างทัศนคติต่างการเลี้ยงดูสภาพแวดล้อมความรู้การศึกษาเรื่องของวุฒิภาวะทั้งทางอารมณ์และความฉลาดทางสมองเนี่ยมันต่างกันเพราะฉะนั้นสมมติว่ามีเรื่องเรื่องนึงเกิดขึ้นมาเนี่ยคุณมีสิทธิ์คิดได้ร้อยแปดพันด้านสามร้อยหกสิบองศาล้อมมันนะคะนึกออกไหมสมมติว่าวันนี้เราเขียนเลขหกเนี่ยถ้าเรามองทางนี้เราก็มองเราเถียงขาดใจเลยมันคือเลขหกแต่ถ้าเกิดคนมองอีกฝั่งนึงกลับมาอาจจะมองเป็นเลขเก้าคนมองฝั่งข้างบนอาจจะมองเป็นไม้หันอากาศแบบเนี้ยซึ่งมันแล้วแต่มุมมองของคนแต่ถ้าเกิดว่าคนที่เขามีความรู้แล้วก็ well known เนี่ยคือหมายความว่ารู้หมดสามด้านว่าไอ้ตัวนี้มันอาจจะเป็นกลับกันก็ได้อาจจะเป็นตัวหยินหยางก็ได้อาจจะเป็นไม้หันอากาศก็ได้หรือถ้ามองตวัดไปหน่อยอาจจะเป็นไม้การันก็ได้เป็นเลขเก้าก็ได้อันนี้ยกตัวอย่างนะมันก็อยู่ที่มุมมองของคนความรู้ความสามารถแต่ว่าห้ามคนคิดได้ไหมคะไม่ได้เราห้ามคนไม่ให้คิดไม่ได้เราห้ามคนไม่ให้พูดได้ไหมคะก็ไม่ได้อีกเพราะทุกคนมีสิทธิในการคิดในการแสดงออกทางความคิดของตัวเองในฝั่งของตัวเองนะบางครั้งเนี่ยข้อมูลอะไรเราก็ไม่รู้หรือบางครั้งเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีแบบนี้ด้วยหรอบนโลกใบนี้แต่เราด่าไปแล้วเราพูดไปแล้วเราแสดงความเห็นไปแล้วมันก็อาจจะมองได้สองแง่สองง่ามแง่ที่หนึ่งคือโอ้ทำไมโลกแคบจังเลยทำไมถึงปิดกั้นความคิดทำไมถึงไม่ยอมก้าวออกมาจากกะลาไม่อยากรู้หรอว่าโลกข้างนอกมันเป็นยังไงอันนี้มุมที่หนึ่งนะไม่ว่ากันมุมที่สองคืออาจจะเป็นมุมที่บอกว่า เฮ้ยนี่คือสิ่งที่คุณคิดมันเป็นสิ่งที่คุณมีเจตคติมันสิ่งที่มีอุดมการณ์ฉันยืนยัน insist ว่าฉันจะเอาแบบนี้แหละมันก็มองได้หลายมุมว่าคุณจะเป็นแบบประเภทที่แบบว่าโอเคฉันขอไม่พูดแต่ฉันรอฟังเมื่อมีข้อมูลที่พร้อมหรือเป็นเรื่องที่ฉันรู้จริงๆฉันถึงจะพูดหรือฉันรู้แค่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ฉันขอพูดฉันขอแสดงความคิดเห็นหรือฉันไม่รู้อะไรเลยแต่ใครบอกอะไรมาฉันก็เชื่อหมดฉันเป็นประเภทที่แบบว่าเหมือนต้นไผ่ไหวตามลมฉันไม่มีจิตเจตจุดยืนเป็นของตัวเองอะไรแบบเนี้ยมันขึ้นได้กับทุกสถานการณ์ทุกคนไม่ผิดนะคะที่คุณจะไปแสดงความคิดเห็นไปคอมเมนต์ไปแชร์แล้วก็ไปด่าทอไปต่อว่าหรือไปคุยไปเม้าท์มอยกันสนุกปากเพราะคุณคิดดูดิขนาดในวงเล่าหรือในที่เพื่อนสนิทกันเขายังห้ามคุยกันบางเรื่องใช่ไหมเรื่องการเมืองเรื่องศาสนาอะไรอย่างเงี้ยเพราะเวลาคนมันขาดสติแล้วเรื่องที่มันเห็นต่างกันมันก็อาจจะเกิดทะเลาะเบาะแว้งกันได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีสติแล้วคุณก็ไปคอมเมนต์ในสื่อสาธารณะนะไม่ว่าจะเป็นคลิปคอมเมนต์ไม่ใช่แค่ช่องทางของอาจารย์ส้มแต่เป็นที่อื่นก็ตามในเพจในเว็บในทุกสิ่งทุกอย่างคุณต้องมีมารยาทอันนี้สำคัญคนห้ามให้คุณไม่คิดในมุมของตัวเองนะห้ามไม่ได้แต่เรื่องของมารยาทการแสดงความคิดเห็นในภาษาสุภาพหรือการอยู่ร่วมกันในสังคมโดยใช้เออเขาเรียกว่าเออมโนธรรมใช้ใช้มารยาทของแต่ละคนพฤติกรรมการแสดงออกในการอยู่กับสังคมส่วนรวมเนี่ยอันนี้สำคัญว่าทำยังไงมันถึงจะสุภาพที่สุดเป็นกลางที่สุดหรือใครจะไม่เป็นกลางก็แล้วแต่แต่อย่างน้อยเนี่ยมันต้องมีความสุภาพและให้เกียรติกันไม่ใช่ ดื้อดึงจะเอาในภาษาที่แบบมันดูถ่อยอะเก็บเอาไว้ใช้กับคนที่คุณสนิทจริงๆหรือคนที่บ้านคุณดีกว่านะคะ